นางเอกดังเปิดเส้นทางรักมาราธอน 12 ปี ทำไมไม่แต่งงาน แม้ว่านางเอกสาวกระติ๊บ ชวัลกรจะไม่ได้เผยโมเมนต์หวานๆกับแฟนหนุ่ม ปั่น พจศกรในโซเชียลสักเท่าไหร่ แต่ทั้งคู่ก็คบหาดูใจกันมานานเกือบ 12 ปีแล้ว แต่ก็ยังไร้วี่แววข่าวดีลั่นระฆังวิวาห์สักที และเมื่อวันที่ 26 สิงหาคมกระติ๊บได้ควงหวานใจมาร่วมพูดคุยในรายการคุยแซ่บโชว์พร้อมเคลียร์ทุกประเด็น ซึ่งกระติ๊บยอมรับว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เคยเลิกกันมาแล้ว เพราะฝ่ายชายเมื่อก่อนเจ้าชู้มาก อีกทั้งฝ่ายชายไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ ก็ได้ไปคบสาวคนใหม่แล้วก็หายไปเลย แต่สุดท้ายก็กลับมาคุยกันอีกครั้ง และกลายเป็นเพื่อนกันจนถึงทุกวันนี้ ส่วนที่ยังไม่มีข่าวดี กระติ๊บเผยว่าทางผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายก็มีถามเรื่อยๆ ส่วนตัวมองว่าการแต่งงานมันไม่ได้สำคัญ แต่ถ้าอีกฝ่ายขอก็พร้อมจะเซเยส ส่วนตัวรู้สึกว่ามันสิ้นเปลืองมากๆ เราทั้งคู่เชื่อในเรื่องของพระเจ้า ก็อาจจะจัดงานเล็กๆในโบสถ์ คือคิดเอาไว้ว่าถ้าแต่งปุ๊บก็มีลูกทันที ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ